ตอนนี้เอาตำ
มามามา
ขึ้นรถได้บัดทีนี้
โอ้รอบแรกไหม
อืม ปลากุ้งบ่บ่มีว่ะ
หืม
กุ้งบ่มีว่ะ
โอ้ปัจจุบันไหมจากก้อยกุ้งก้อยปลาซิวตัวนี้
อืม ก้อยปลาซิวแล้วบัดทีนี้
มา
อืม
โอ้นี่รอบแรกเลยครับผม
เบิ่งได้พุ่นน่ะ
ใส่เลยใส่เลย
เอาปลาซิว พุ่นน่ะ
อยู่ใส่ล่ะ
พุ่นน่ะ
ยังไม่ได้ลงอยู่
มันทันเห็น
<laughs> โอ้ปลาเค็งกับพี่
พุ่นน่ะมึงดูพุ่นน่ะเจ๋งก็มีพุ่นน่ะ
เอ้ย นะ
ไหน
หากินนะให้อยู่ตามวิถีอีสานครับผม
อืม
นะ เออรอบแรกรอบแรกอันนี้รอบแรก อืม
ใช่ใส่ผาเนาะ
อันใด
ผ่าแตะเอานะ
นะ เออกำเกิดเกิดอยู่ อันนี้ขั้นบักนาว ขั้นบักนาวแล้ว
อืม
ใส่พริกข้าวคั่ว ผงชูรสน้ำปลาบักนาว
อืม
แจมเวอร์
ว้าว
เฮ้ยคักเลยบัดนี้
สุดแซ่บ
มันเมนูหยังก่อนก้อย
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
ก้อยปลาซิว
ก้อยปลาซิว แซ่บเวอร์
ก้อยปลาก้อยปลาซิวแบบทงๆเอาไอ้เขียวนำ
อืม
ไอ้เขียวนำ มึงดูปากกากิน <laughs> พ่อกินไหม
โอ้แซ่บเวอร์ละ
มึงครับแซ่บขนาดเดี๋ยวนี้
ย่อนแสงจักหน่อย
มึงเด้อมึงเด้อบาดนี่
น้ำ
กินนะมึง
เอ
อื้
ย
มแซ่บเวอร์เลย
แซ่บ สมกัน <laughs>
อืม
เอา
ก็แซ่บนะ หลับงัวเปลี่ยนบ่
เอ อ คือดำ <laughs> มืดตื้อๆเลยแสงบ่เขา <laughs> ใช่ปะ
อืม
แซ่บ
หลับงัวมามาแหลกบ่เลยนะ
อืม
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 แซ่บนะ
ครับ
ฮะ
อืม แม่นอยู่ใหญ่
อืม
สุดยอด เออ
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ สุดแซ่บเลย บ่เคยกินโดนแล้วนี่แต่มาเฮ็ดกิน อืม
สุดยอดคักขนาด อืม เออ สุดยอดแขวว่ามีไหม
อืม ยิ้มใจสาวห้อง ฮิฮิ ฮิฮิ